เพศสัมพันธ์กันแล้วก็ให้กำเนิดเทพองค์อื่นๆออกมานะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเทพที่อยู่บนพื้นพิภพนะคะคราวนี้แบบที่สามก็คือเกิดจากการเปลี่ยนรูปของของที่ติดตัวหรือว่าเอ่ออย่างเช่นเสื้อผ้าอย่างตอนที่เทพอิซานากิล้างตัวในแม่น้ำใช่ไหมคะขว้างเสื้อผ้าไปก็ออกมาเป็นเทพหรือขว้างอะไรไปหรือว่าอย่างเช่นตอนเทพอิซานามิป่วยแล้วก็ปัสสาวะออกมาปัสสาวะก็กลายเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือเขาบอกว่าอันนั้นก็คือเกิดจาก การเปลี่ยนรูปร่างของสิ่งของที่ออกมาจากร่างของเทพนะคะคราวนี้ประเภทที่สี่ก็คือประเภทที่เกิดมาจากพิธีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะพิธีพิธีอุเคเนี่ยค่ะนะคะก็คือเขาบอกว่าอันนี้จะต่างกับแบบที่เมื่อกี้ที่ว่าของเปลี่ยนรูปเป็นเทพนะคะเขาบอกว่าอันนี้เนื่องจากอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของพิธีทำให้เทพเกิดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นจะมีการจุติของเทพเป็นสี่แบบอะค่ะถ้าตามตำนานเทพญี่ปุ่นที่ว่านี้ก็จะสรุปได้เป็นสี่แบบที่ว่านี้นะคะ ค่ะนะคะคราวนี้ปรากฏว่าออพอหลังจากเทพซูซานโอะได้พิสูจน์ตัวเองแล้วใช่ไหมคะเทพ อามาเทราสึหรือเทพแห่งดวงอาทิตย์นะคะเทพีดวงอาทิตย์ก็นะคะ เลยเหมือนกับว่าปล่อยให้เทพซูซานโอะใช้เวลาอยู่บนสวรรค์อยู่ระยะหนึ่งนะคะก็คือว่าเอองั้นก็ก่อนไปก็พักผ่อนอะไรให้สบายก่อนก่อนที่จะลงไปยังพื้นพิภพเนี่ยค่ะนะคะก็ซูซานโอะก็เลยได้ใจนะคะก็เลยเที่ยวแบบเพ่นพ่านอยู่ในสวรรค์นะคะแล้วก็แบบไปแกล้งทำอะไร ทำให้สวนของอามาเทราสึเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเลือกสวนไร่นาที่อยู่บนสวรรค์อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ปรากฏว่าได้ก่อเหตุร้ายแรงอันนึงคือนะคะก็คือไปทำเป็นหนังม้าคือตัวเองไปถลกหนังม้ามาแล้วก็ทำตกลงมาจากหลังคานะคะในวิหารเทพีทอผ้าของเทพอามาเทราสึนะคะก็ในวิหารนั้นก็จะมีเทพีทอผ้าอยู่นะคะเทพีทอผ้าก็ตกใจอยู่ดีมีอะไรหล่นมาจากหลังคานะคะก็เลยตกใจเผลอทำกระสวยคือกำลังทอผ้าอยู่นะคะทำกระสวยทิ่มแทงถูกตรงหว่างขาตัวเองถูกอวัยวะเพศอะค่ะแล้วก็ตายไปอาจจะฟังดูโหดๆนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะค่ะนะคะก็คือเอ่อแทงตายไปนะคะคราวนี้เทพอมาเทราสึ รู้ข่าวปุ๊บตกใจนะคะว่าอุ๊ยมีการฆ่ากันตายบนสวรรค์อ่านะคะก็เลยเข้าใจผิดนะคะคิดว่าสงสัยนี่เทพซูซานโอะนี่มีจิตคิดร้ายจริงๆแน่เลยนะคะก็เลยแบบกลัวค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเอ่อ อุ๊ยคงไม่ไหวนะเพราะซูซานโอะนี่เป็นเทพที่ทรงพลังนะคะตัวเองนี่ต้องแพ้แน่เลยว่ามีการฆ่ากันตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยไปหลบอยู่ในถ้ำค่ะนะคะเป็นถ้ำเอ่อ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือไปหลบอยู่นะคะคราวนี้เนื่องจากเทพอมาเทราสึเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์พอไปหลบอยู่หลังถ้ำปุ๊บนะคะก็ทำให้เกิดความมืดมิดไปหมดเลยทั้งสวรรค์ทั้งพื้นพิภพนะคะก็เลยร้อนถึงเทพองค์อื่นๆบนสวรรค์ค่ะบอกว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีเทพอมาเทราสึไม่ยอมออกมานะคะ ก็เลยคิดวิธีขึ้นมานะคะบอกว่าเออถ้างั้นเราต้องเออคิดแผนการล่อให้เทพอมาเทราสึออกมาเขาว่าอันดับแรกนะคะในแผนการจริงๆฟังดูมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกันเท่าไหร่นะคะบอกว่าให้ไปรวบรวมฝูงฝูงไก่ออกมาค่ะรวบรวมฝูงไก่มามาขันอยู่หน้าถ้ำนั้น นะคะจริงๆไก่นี่มีบทบาทแค่นี้ค่ะไม่นะคะคราวนี้เขาบอกว่า <laughs> มันเกี่ยวอะไรนะคะเขาว่าที่เอาไก่ไปใส่ในตำนานเทพตรงนี้เนี่ยจริงๆจะมีอาจารย์ชมนาทนะคะซึ่งเคยทำเกี่ยวกับ ด้านไก่นะคะเกี่ยวกับวิจัยเรื่องไก่นะคะนะคะในคติชนชนวิทยานะคะของเกี่ยวกับของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะนะคะก็ อาจารย์เขาก็มีเขียนเป็นบทความวิจัยอะไรด้วยตรงนี้ก็อ้างอิงของเขามาว่าเออคือไก่นี่เนื่องจากว่ามี ส่วนที่ว่าไก่จะขันในตอนเช้าใช่ไหมคะคือเหมือนกับเรียกพระอาทิตย์ออกมาค่ะให้ฉายแสงอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะเกี่ยวกับความเชื่อนั้นนะคะว่าไก่นี่สามารถมีพลังที่บอกว่าเรียก ให้มีแสงอาทิตย์ออกมาได้อะไรอย่างนั้นนะคะนะคะก็เลยอันนี้อาจจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับไก่ของคนญี่ปุ่นก็เลยเอาไก่ไปใส่ในตำนานเทพตรงนี้ค่ะว่า มีมีส่วนในการเรียก เทพแห่งดวงอาทิตย์ปรากฏกายออกมานะคะคราวนี้แล้วเขาก็เทพองค์อื่นก็ให้สร้างกระจกบานใหญ่ขึ้นมานะคะแล้วก็ให้เทพที่ทรงพลังมากนะคะก็คืออยู่ตรงข้างถ้ำนั้นนะคะแล้วก็ให้เทพอีกองค์หนึ่งเป็นเทพหญิงชื่อว่าเทพอาเมโนอุซุเมะเรียกสั้นๆว่าอุซุเมะแล้วกันนะคะเทพอุซุเมะนี่ก็จะเป็นเทพแห่งการไล่ลำแห่งความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมาไล่ลำอยู่หน้าถ้ำนั้นค่ะ นะคะคราวนี้ก็ปรากฏว่าก็เทพอุซุเมะก็มาไล่ลำแบบทำให้แบบเหล่าเทพทั้งหลายหัวเราะอะค่ะนะคะว่าแหมเทพอุซุเมะก็เต้นระบำจนแบบเหมือนกับคล้ายระบำเปลือยเลยนะคะเขาบอกว่าก็เสื้อผ้าก็หลุดลุ่ยลงมาจนถึงแบบตรงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็พวกเหล่าเทพก็แบบหัวเราะชอบใจนะคะก็หัวเราะขบขันกันคราวนี้อามาเทราสึอยู่ในถ้ำก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะฉันไม่อยู่ทั้งคนนี้ทำไมข้างนอกถึงคลึกครื้นอย่างนี้แทนที่ว่าจะร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยอยากรู้ค่ะก็เลยเปิดประตูแง้มออกมานะคะคราวนี้แง้มออกมานิดนึงก็ไปมองเห็นกระจกใช่ไหมคะคือเขาเอากระจกวางอยู่แถวหน้าถ้ำมาค่ะแขวนอยู่บนต้นไม้นะคะแล้วก็สะท้อนตัวเทพอมาเทราสึนะคะก็จะเห็นเป็นแสงวาวๆอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะจากที่ สะท้อนอยู่ในกระจกอะค่ะนะคะ คราวนี้อามาเทราสึก็เลยงงว่าเอ๊ะฉันไม่อยู่แล้วทำไมข้างนอกมันน่าจะมืดมิดทำไมมีแสงอะไรแบบโหสว่างไสวอยู่ตรงนั้นนะคะคราวนี้เทพอุซุเมะซึ่งร่ายรำอยู่หน้าถ้ำก็เลยบอกว่าก็เพราะว่ามีเทพที่ใหญ่กว่าท่านมาแล้วนะสินะคะเออตอนนี้เออพวกเราไม่แคร์ท่านแล้วนะคะเราก็เลยดีใจที่ว่ามีเทพที่ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าท่านมานะคะซึ่งก็แหมให้ส่องแสงสว่างอะไรคือมีพลังเหนือกว่าท่านอีกนะคะคราวนี้เทพอมาเทราสึก็สงสัยก็อยากจะรู้ว่าเทพองค์นั้นเป็นยังไงก็เลยแง้มประตูออกมากว้างมากขึ้นนะคะคราวนี้พอกว้างมากขึ้นปุ๊บก็เทพผู้ทรงพลังอะค่ะซึ่งรออยู่ตรงข้างถ้ำก็เลย ฉวยโอกาสฉุดออกมานะคะฉุดเทพอมาเทราสึออกมาจากถ้ำนั้น นะคะก็เลยนะคะแล้วก็เทพองค์อื่นก็เอาเชือกค่ะเขาเรียกว่าเชือกชิเมนาวะซึ่งจะพบเห็นตามพวกศาลเจ้าญี่ปุ่นนะคะเขาว่าเอามาขึงพันรอบเออถ้ำนั้นเพื่อที่ให้เทพอามาเทราสึไม่สามารถกลับไปในถ้ำนั้นอีกได้คือมันเป็นเชือกศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคะเหมือนกับเป็นเชือกที่กั้นอาณาเขตบริเวณไว้นะคะคราวนี้โลกก็เลยกลับมาสว่างไสวนะคะเนื่องจากว่าเทพอามาเทราสึได้กลับมาสู่ ได้ออกมาจากถ้ำแล้วนะคะคราวนี้ตำนานตรงนี้เขาบอกว่านะคะมันก็สะท้อนถึง การเกิดอย่างเช่นการเกิดสุริยุปราคานั่นเองนะคะว่าเออก็จะมีพระอาทิตย์ก็จะมืดมิดไปแต่อีกเดี๋ยวก็จะกลับขึ้นมาฉายแสงขึ้นมาใหม่นะคะหรือบางคนเขาก็ตีความไปนะคะบอกว่าเนื่องจากว่าเทพซูซานโอะนะคะซึ่งเป็นต้นเหตุให้เทพ อามาเทราสึหรือเทพดวงอาทิตย์เนี่ยค่ะหลบไปในถ้ำเนี่ยค่ะเขาว่าเทพซูซานโอะนี่เขาเป็นเทพแห่งพายุฝนนะคะแห่งลมฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็เลยเป็นการสะท้อนถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติอะค่ะที่ว่าลมฝนบดบดบังพระอาทิตย์คือลมฝนเป็นต้นเหตุทำให้พระอาทิตย์ ไม่ฉายแสงใช่ไหมคะนะคะแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเมฆฝนก็ต้องผ่านเลยไปแล้วก็พระอาทิตย์กลับมาฉายแสงได้ใหม่อย่างเงี้ยค่ะนะคะเขาบอกว่าตำนานเทพส่วนนี้ก็คือเป็นการ สะท้อนให้เห็นถึงปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะไม่สุริยุปราคาก็ปรากฏการณ์ที่เมฆฝนบดบังพระอาทิตย์นะคะ ค่ะนะคะคราวนี้ อันนี้ก็เป็นรูปของอามาเทราสึนะคะที่โผล่มาจากหลังถ้ำนะคะก็จะมีแสงสว่างนะคะ นะคะนี่ก็อามาเทราสึเหมือนกันแล้วก็จะมีเทพสององค์ที่อยู่ตรงหน้าถ้ำมีองค์หนึ่งก็คือจะดึงเอาไว้ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าจะเปิดปากถ้ำให้มันกว้างขึ้นนะคะคือรอที่จะฉุดกระชากเทพอามาเทราสึออกมาจากถ้ำนะคะ ค่ะอันนี้นี่ตอนที่ว่าไปที่ญี่ปุ่นนะคะก็ไปตรงศาลเจ้าอันนึงนะคะแถบ อิเซะนะคะคราวนี้ก็จะมีศาลเจ้า เล็กๆอันนึงนะคะก็จะมีรูปปั้นเป็นเทพอุซุเมะค่ะเทพอุซุเมะซึ่งเป็นเทพที่ไล่ลำอยู่หน้าถ้ำหินแห่งสวรรค์นะคะนะคะซึ่งเป็นคนที่แบบล่อให้เทพอามาเทราสึอยากรู้อยากเห็นแล้วก็แง้มประตูถ้ำออกมานะคะศาลเจ้านี้เขาก็จะมีเอ่อเป็นรูปปั้นเทพอุซุเมะอยู่ตรงหน้าศาลเจ้าค่ะแล้วเขาบอกว่าตรงป้ายตรงนี้เขาจะเขียนว่าอามาโนอิวายะนะคะก็คือเป็นถ้ำหินแห่งสวรรค์ซึ่งเหมือนกับเป็นถ้ำจำลองค่ะว่าเออเทพอามาเทราสึเคยเข้าไปอยู่ในนี้นะนะคะแล้วก็เออเทพอุซุเมะก็กำลังไล่ลำนะคะถือกิ่งใบ อะไรเนี่ยค่ะนะคะไล่ลำอยู่หน้าถ้ำนะคะ ค่ะแล้วก็ อันนี้เป็นภาพศาลเจ้าอิเซะค่ะนะคะเป็นภาพศาลเจ้าอิเซะเป็นศาลเจ้าใหญ่ซึ่งบูชาเทพอามาเทราสึนะคะเทพอามาเทราสึนี่มีความสำคัญคือเป็นบรรพบุรุษของจักรพรรดิญี่ปุ่นนะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะเล่าถึงตรงนั้นในจุดที่เกี่ยวกับว่าการส่งเชื้อสายแห่งเทพสวรรค์ลงมาปกครองโลกมนุษย์เนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะคะ ค่ะนะคะคราวนี้อ่านะคะก็เหตุการณ์ก็นะคะ เทพอมาเทราสึก็กลับมาแล้วนะคะคราวนี้ฝ่ายเทพสึซาโนโอะซึ่งเป็นต้นเหตุนะคะซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นนะคะก็เลยถูกเทพสวรรค์ทั้งหลายขับไล่ให้ลงไปอยู่บนโลกมนุษย์บอกว่าห้ามอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะก่อเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยนะคะเทพสึซาโนโอะก็เลยก่อนที่จะลงมายังโลกมนุษย์นะคะก็เหมือนกับได้ขออาหารจากเทพีอาหารว่าเออฉันหิวจังเลยขออาหารกินหน่อยนะคะคราวนี้เทพีอาหารนะคะเอ่อก็แหมนะคะก็ยินดีที่ว่าแหมจะ เอ่อนะคะเลี้ยงซูซาโนโอะใช่ไหมคะก่อนที่จะลงไปสู่โลกมนุษย์เนี่ยค่ะนะคะก็เลยนะคะคือเนื่องจากว่าเป็นเทพอาหารเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อก็เลยหยิบเอาวัตถุดิบมาจากส่วนต่างๆของร่างกายอะค่ะเอามาปรุงเป็นอาหารให้ซูซาโนโอะทานรับประทานนะคะก็ดึงเอามาจากจมูกบ้างหูบ้างก้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็เอามาปรุงเป็นอาหารให้เทพซูซาโนโอะทานนะคะซูซาโนโอะเห็นอย่างนั้นก็แบบไม่พอใจค่ะนะคะบอกว่าทำไมเอาของสกปรกอย่างนั้นให้ฉันกินเอามาปรุงอาหารให้ฉันกินนะคะว่าเอามาจากก้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะก็ดูแบบเออน่าเกลียดทำไมไม่ให้เกียรติฉันหรออย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยนะคะ สังหารเทพอาหารนั้นนะคะก็คือสังหารเทพอาหารที่เป็นผู้หญิงนะคะเทพีแห่งอาหารนะคะคราวนี้ก็ตอนที่สังหารเทพเทพีแห่งอาหารนั้นนะคะก็ปรากฏว่าก็ได้เกิดธัญพืชห้าชนิดขึ้นมาจากร่างของเทพี อาหารนะคะซึ่งก็เขาก็บอกว่าจะมีข้าวเจ้าค่ะออกมาจากตาของเทพของเทพีอาหารนะคะแล้วก็ข้าวสาลีนะคะออกมาจากหว่างขานะคะแล้วก็มีข้าวฟ่างนะคะออกมาจากหูนะคะแล้วก็ถั่วแดงออกมาจากจมูกนะคะแล้วก็มีถั่วเหลืองบอกว่าออกมาจากก้นนะคะนะคะก็ตอนที่ดิฉันไปพูดที่อื่นอย่างสอนนิสิตในห้องก็บอกว่าจำง่ายๆค่ะถั่วเหลืองออกมาจากก้นคล้ายๆอุจจาระไงมันก็สีเหลืองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าก็เป็นถั่วเหลืองไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะข้าวเจ้าออกมาจากตาก็คล้ายๆเป็นขี้ตาสีขาวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่าวิธีจำง่ายๆว่าอะไรมันออกมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่ไม่เกี่ยวกันนะคะอันนี้แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ค่ะนะคะก็นะคะ เอ่อ นะคะอันนี้ก็เป็นที่มานะคะว่าธัญพืชที่สำคัญของญี่ปุ่นห้าชนิดกำเนิดมาได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าก็กำเนิดมาจากการที่เทพซูซาโนโอะนะคะสังหารเทพีแห่งธัญพืชหรือเทพีแห่งอาหารเนี่ยค่ะนะคะ คราวนี้เเขาบอกว่าทำไมต้องเป็นซูซาโนโอะนะคะเนื่องจากว่าซูซาโนโอะนี่เป็นเทพแห่งทะเลและเทพแห่งน้ำด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำนี่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกับธัญพืชใช่ไหมคะการ กำเนิดธัญพืชก็คือเกิดมาจากสาเหตุมาจากเทพแห่งน้ำนี่แหละเพราะน้ำกับการปลูกธัญพืชก็ต้องอาศัยน้ำเป็นหลักนั่นเองนะคะก็เลยเอามาเกี่ยวโยงกันเนี่ยค่ะนะคะ พระจันทร์มีเทพสุคุโยมิกำเนิดมาจากตาขวาของเทพอิซานากิค่ะนะคะแต่ว่าในตำนานเทพตรงนี้จะไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญนะคะแล้วก็ตำนานตรงที่เเกิดธัญพืชเนี่ยค่ะนะคะเขาบอกว่าในตำนานอีกอันนึงนะคะซึ่งอยู่ในวรรณกรรมเรื่องนิฮงโชคินะคะเขาบอกว่าไม่ใช่ให้เทพซูซานโอะเป็นผู้สังหารเทพอาหารแต่เป็นเทพสุคุโยมิก็คือเทพดวงจันทร์เป็นผู้สังหาร เขาว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าตำนานคือมันจะไม่เหมือนกันนะคะมันจะแล้วแต่นะคะแต่ว่า โคจิคิซึ่งเป็นตำนานอันแรกอะค่ะนะคะเป็นหนังสือที่เก่าแก่ที่สุดเขาระบุไว้เลยว่าเป็นซูซานโอะนะคะซึ่งเป็นคนสังหารเทพอาหารนะคะแล้วก็เกิดเป็น ธัญพืชห้าชนิดขึ้นมานะคะจริงๆในโคจิคิจะไม่ค่อยมีบทบาทของไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเทพแห่งดวงจันทร์เท่าไหร่นะคะจะเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์เนื่องจากว่าเทพดวงอาทิตย์นี่คือเป็นบรรพบุรุษของจักรพรรดิญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะคราวนี้นะคะก็พูดถึงเทพซูซานโอะได้ลงมาถึงนะคะโลกมนุษย์แล้วนะคะพื้นพิภพนะคะก็ได้เดินทางมาถึงเมืองแห่งหนึ่งนะคะหมู่บ้านแห่งหนึ่งคือเมืองอิซุโมะซึ่งเมื่อกี้ก็ได้พูดพูดถึงเมืองอิซุโมะอยู่บ้างแล้วนะคะคือเอ่อเมืองอิซุโมะนี่ก็เขาบอกว่าก็เป็น ตำนานเทพญี่ปุ่นที่ส่วนใหญ่ก็เอามาจากตำนานเทพเมืองอิซุโมะซะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะนะคะคราวนี้เขาบอกว่าตอนลงมาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็ได้เจอตากับยายค่ะนะคะตากับยายสองคนกำลังร้องห่มร้องไห้อยู่ก็เลยเข้าไปสอบถามนะคะตากับยายก็เลยบอกว่าเออ ตัวเองนี่มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุชินาดะนะคะก็เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยจะต้องไปเอาลูกสาวคือจริงๆตัวเองมีลูกสาวอยู่แปดคนนะคะคราวนี้เจ็ดคนแรกนี่ถูกทุกปีนี้ต้องถูกเอาไปสังเวยงูยักษ์แปดหัวค่ะนะคะคือเขาบอกว่าจะมีงูยักษ์ทุกปีนี่จะมีงูยักษ์ที่ว่านี้มานะคะมากินลูกสาวเข้าไปนี่ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็เลยเนี่ยแล้วปีนี้ก็ต้องเอาไปสังเวยก็ตัวเองไม่รู้จะทำยังไงดีต้องเสียลูกสาวไปหมดนะคะก็เลยร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนี้นะคะซูซานโอะก็เลย อาสาเข้าช่วยค่ะบอกว่าเออมีลูกสาวเหรอไหนอ่ะพอเจอปุ๊บก็เกิด หลงรักใช่ไหมคะเขาบอกว่าเอองั้นสัญญาไหมว่าจะให้ลูกสาวท่านแก่ฉันแล้วฉันจะช่วยปราบงูให้อ่านะคะก็เลยเออ ตาตาแก่ยายแก่สองคนก็โอเคนะคะยินดีนะคะขอให้ลูกสาวไม่ตายก็เป็นพอนะคะก็ซูซานโอะก็เลยเสก นะคะเจ้าหญิงคุชินาดะเนี่ยค่ะนะคะให้เป็นหวีแล้วก็เสียบบนผมนะคะคือยังไม่ได้เอางูยักษ์ไปเลยแต่ว่าขอเอาเอาตัวเจ้าหญิงมาไว้ก่อนแล้วกันนะคะค่ะนะคะก็เป็นหวีแล้วก็เสียบไว้ที่ผมตัวเองนะคะเสร็จแล้วก็บอกวิธีให้ตายายสองคนเนี่ยค่ะบอกว่าให้ทำกลั่นเหล้าซึ่งเป็นเหล้าแรงหน่อยนะคะว่า ออกมานะคะแล้วก็เอามาวางเป็นถังแปดถังค่ะวางเอาไว้เลยนะคะแล้วก็สร้างเพิงขึ้นมาในแปดเพิงนะคะก็วางถังเหล้าไว้ในนั้นนะคะแล้วก็ให้รออยู่เฉยๆล่อให้งูยักษ์มานะคะคราวนี้ปรากฏว่างูยักษ์นะคะพอถึงเวลาหางูยักษ์มันก็มาจริงๆนะคะแล้วก็ได้กลิ่นเหล้าใช่ไหมคะก็เลยมากินเหล้านั้นนะคะเนื่องจากว่าเป็นเหล้าที่แบบแรงมากนะคะก็เลยทำให้งูยักษ์กินแล้วก็สลบไป นะคะก็ซูซานโอะก็เลยหยิบดาบออกมาแล้วก็มาฟันงูเนี่ยฟังดูไม่เห็นจะฮีโร่อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ใช้วิธี trick ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็มาฟันงูขาดเป็นท่อนๆนะคะแล้วก็ตอนตัดหางของงูคืองูที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นงูยักษ์ที่มีแปดหัวแปดหางนะคะตอนขณะที่ตัดหางที่อยู่แถวกลางๆหน่อยอะค่ะเขาบอกว่าเจอดาบวิเศษอันนึงคือดาบคุซานากิซึ่งดาบนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะไปปรากฏอยู่ในอย่างการ์ตูนญี่ปุ่นในยุคหลังบางทีก็อ้างอิงจากดาบนี้ค่ะว่าเออมีดาบวิเศษคุซานากิอะไรอย่างพวกการ์ตูนโดเรมอนอะไรบางทีก็พูดถึงดาบนี้อยู่เหมือนกันนะคะว่าโนบิตะถึงถือดาบนี้ไว้อะไรพวกนี้นะคะ ค่ะนะคะคราวนี้ ก็ปราบงูยักษ์ได้นะคะคราวนี้งูยักษ์นี้จริงๆมันสะท้อนถึงอะไรนะคะเขาบอกว่าตำนานซูซานโอะปราบงูยักษ์เนี่ยนะคะ งูยักษ์ที่ว่านี้เขาบอกว่ามันเป็นตัวแทนของวิญญาณในสายน้ำในแม่น้ำฮิกาวะของญี่ปุ่นซึ่งอยู่ที่เมืองอิซุโมะเนี่ยค่ะนะคะทำไมถึงเป็นตัวแทนวิญญาณสายน้ำนั้นเขาบอกว่าแม่น้ำนี่คือมันจะไหลแบบเชี่ยวมากแล้วก็ทุกปีน้ำในแม่น้ำเนี่ยนะคะมันจะเอ่อท่วมท้นขึ้นมาทำให้ไร่นาเสียหายนะคะเขาบอกว่าตำนานที่ว่าหญิงสาวถูกงูยักษ์สังเวยค่ะมันสะท้อนถึงความเสียหายจากภัยน้ำหลากอะค่ะนะคะว่าเออก็คือเหมือนกับว่าแม่น้ำนี่ก็คืองูยักษ์แทนแม่น้ำใช่ไหมคะซึ่งเออมักจะเอ่อท่วมท้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำลายพืชผลไร่นานะคะแล้วก็ภาพที่ว่าเออตากับยายร้องห่มร้องไห้ก็คือเป็นภาพที่ว่าเออพวกชาวไร่ชาวนาแบบร้องห่มร้องไห้ที่ว่าไร่นาถูกทำลายไปเพราะว่าภัยน้ำหลากนี้เขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็งูยักษ์ในตำนานที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าท้องของมันนี่มันจะมีเลือดอาบอยู่ตลอดเวลาเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ตัวของมันก็จะมีพวกต้นสนต้นฮิโนกิอะไรพวกนี้ค่ะขึ้นอยู่ตามลำตัวเต็มไปหมดนะคะเขาก็บอกว่าเป็นการบรรยายถึงแม่น้ำฮิกาวะค่ะซึ่งอยู่แถบภูเขาอะไรตรงที่เมืองอิซุโมะเนี่ยค่ะนะคะเพราะว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันเป็นสีแดงทำไมเป็นสีแดงเขาบอกว่าเนื่องจากว่าแถบนั้นจะมีแร่เหล็กอยู่เยอะ นะคะแร่เหล็กเยอะก็เลยนะคะน้ำในแม่น้ำก็เลยเหมือนกับพัดพา เอ่อเหมือนกับว่าแถวนั้นคือจะมีแร่เหล็กเยอะนะคะในดินนะคะพอแม่น้ำพัดมามันก็เลยกลายเป็นสีแดงนะคะคือธาตุเหล็กมันจะเป็นสีแดงอะค่ะนะคะ แล้วก็ที่มันมีดาบวิเศษปรากฏอยู่ในหางของงูยักษ์นะคะงูยักษ์ก็คือเป็นแม่น้ำถูกไหมคะแทนเป็นสัญลักษณ์แทนแม่น้ำมีดาบอยู่เขาบอกว่าเนื่องจากว่าบริเวณแถบแม่น้ำฮิกาวะที่ว่าเนี่ยค่ะเป็นแหล่งผลิตดาบในสมัยโบราณของญี่ปุ่นที่เมืองอิซุโมะที่ว่าเนี่ยค่ะนะคะก็เลยเอ่อเหมือนกับว่าดาบนี่โผล่ขึ้นมาในหางงูก็คือเป็นการสะท้อนถึงการเป็นแหล่งผลิตดาบแถบแม่น้ำฮิกาวะนี้นั่นเองนะคะคือมันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่หลังตำนานเทพพวกนี้ค่ะว่าเอ่อสะท้อนให้เห็นถึงเบื้องเบื้องหลังอะไรเล็กๆน้อยๆเกร็ดอะไรเล็กๆน้อยๆแถวนั้นนะคะว่าแถบแม่น้ำฮิกาวะในเมืองอิซุโมะเนี่ยก็คือเป็นแหล่งผลิต ดาบในสมัยโบราณนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะคราวนี้พอหลังจากปราบปรามพวกงูยักษ์นี่ได้แล้วนะคะงูยักษ์แปด แปดหัวเนี่ยค่ะนะคะได้แล้วนะคะก็ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงคุชินาดะใช่ไหมคะซึ่งเป็นลูกสาวของตายายที่ว่านี้นะคะแล้วก็ได้ให้กำเนิดนะคะก็ธิดาขึ้นมานะคะก็คือเจ้าหญิงซูเซริค่ะนะคะซูเซริซึ่งธิดาของซูซานโอะนี้ต่อไปเดี๋ยวก็จะได้แต่งงานกับเทพโอคุนินุชิต่อไปนะคะซึ่งจะเป็นเทพที่ว่าจะปกครองพื้นพิภพ นะคะต่อไปนะคะก่อนที่เทพสวรรค์จะลงมานะคะ ค่ะคราวนี้อันนี้ก็เป็นรูปเทพซูซานโอะนะคะใช้ดาบฟันงูยักษ์นะคะ เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงเป็นภาพงูยักษ์นะคะแล้วก็เทพซูซานโอะกำลังสังหารนะคะ ค่ะนะคะคราวนี้ เมื่อกี้ก็เล่าถึงว่า ซูซานโอะให้กำเนิดธิดาคนหนึ่งนะคะคือซูเซรินะคะซึ่งซูเซรินี่ต่อมาจะมาแต่งงานกับเทพโอคุนินุชิซึ่งจะเล่าต่อไปค่ะเกี่ยวกับตำนานเทพโอคุนินุชินะคะซึ่งในรูปก็จะเป็นรูปเทพโอคุนินุชิกับกระต่ายข้างล่างนี่จะมีกระต่ายเล็กๆอยู่เห็นไหมคะนะคะตรงนี้ค่ะนะคะแล้วก็นี่เทพโอคุนินุชินะคะ ตำนานเทพองค์นี้นี่เขาเป็นใครนะคะเขาบอกว่าซูซานโอะก็มีลูกหลานหลายคนนะคะก็ จนถึงลูกหลานรุ่นที่หกค่ะนะคะก็คือเทพโอคุนินุชิเนี่ยค่ะ นะคะคราวนี้เขาก็เล่าถึงเทพโอคุนินุชินะคะบอกว่ามีพี่น้องอยู่หลายคนนะคะซึ่งบรรดาพี่น้องของเทพโอคุนินุชิเนี่ยนะคะก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีกำลังค่อนข้างเยอะกว่าเทพโอคุนินุชิอะค่ะคือโอคุนินุชิเหมือนกับว่าเป็น พวกคนรับใช้พวกพี่ๆทั้งหลายมากกว่านะคะคราวนี้บรรดาพวกพี่ๆของโอคุนินุชินะคะเขาก็ เกิดไปหลงรักเจ้าหญิงเมืองข้างๆค่ะคือเจ้าหญิงยางามินะคะแล้วก็อยากจะไปขอเจ้าหญิงองค์นี้แต่งงานนะคะก็เลยจะไปเดินทางไปขอเนี่ยค่ะนะคะคราวนี้ตอนขณะเดินทางก็คือพวกพี่ๆนี่เดินทางไปก่อนนะคะส่วนเทพโอคุนินุชินี่ก็มาแบกสัมภาระอะไรอยู่ล้าหลังสุดนะคะคือเดินทางตามหลังไปนะคะคราวนี้ระหว่างที่โอคุนินุชิเดินทางไปก็ไปเจอกระต่ายตัวหนึ่งนะคะซึ่งก็อย่างในรูปก็จะเห็นกระต่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะนะคะก็ ปรากฏว่ากระต่ายตัวนั้นอยู่ในสภาพที่ถูกถอนขนไปหมดเลยนะคะคือโล้นๆเนี่ยค่ะจริงๆเป็นกระต่ายขาวนะคะขนจริงๆสวยงามฟูฟ่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ว่าตอนที่โอคุนินุชิไปเจอเนี่ยคือถูกถอนขนไปหมดเลยนะคะก็เลยเข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้หรอนะคะว่าทำไมเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาถึงกลายกลายสภาพเป็นอย่างนี้นะคะกระต่ายก็เลยเล่าบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนนะคะเนื่องจากว่าตัวกระต่ายเนี่ยค่ะอยากจะข้ามฟากทะเลนะคะไปยังเกาะโอกิซึ่งอยู่ห่างออกไปนะคะนะคะก็เลยคิดอุบายออกมา คือจะไปหลอกปลาฉลามในทะเลค่ะนะคะก็เลยไปเรียกปลาฉลามมานะคะแล้วก็บอกว่าเออเรามาลองแข่งกันซิมาดูว่าเจ้ากับข้าเนี่ยใครมีพวกพ้องมากกว่ากัน นะคะคราวนี้ พวกปลาฉลามก็เลยว่าอ้าวใช้วิธียังไงล่ะนะคะกระต่ายก็เลยบอกว่าเจ้าก็ไปเรียกพวกพ้องที่เจ้ามีอยู่ทั้งหมดมาแล้วก็ให้มานอนหมอบเรียงจากฝั่งนี้ไปจนถึงเกาะโอกิที่ว่านู่นแล้วเดี๋ยวฉันจะเดินข้ามไปนับไปข้างหลังพวกเจ้าทีละตัวทีละตัวดูซิว่าพวกเจ้ามีกี่คนมีกี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะว่าเยอะกว่าพวกพ้องของฉันไหม นะคะ ก็เลยนะคะอ่าพวกปลาฉลามก็ถูกหลอกนะคะก็แหมแต่ละตัวก็มานอนหมอบแล้วก็ให้กระต่ายเเดินเหยียบย่ำไปบนหลังแล้วก็นับไปทีละตัวทีละตัวนะคะคราวนี้ปรากฏว่าขณะที่กระต่ายนะคะนะคะเกือบจะถึงฝั่งเกาะโอกิอยู่แล้วเนี่ยค่ะนะคะเหลือแค่อีกตัวหนึ่งข้ามไปอีกตัวหนึ่งก็ถึงแล้วนะคะก็ดันแบบ ฮึกเหิมลำพองค่ะว่าแม้ตัวเองหลอกจะ หลอกปลาฉลามได้สำเร็จนะคะก็เลยเผลอพูดออกมาบอกว่าพวกเจ้าโดนข้าหลอกเสร็จแล้วล่ะนะคะคราวนี้ปลาฉลามตัวสุดท้ายที่นอนหมอบอยู่อะค่ะนะคะก็เลยนะคะคว้าตัวกระต่ายมาแล้วก็ฉีกทึ้งเอาขนออกไปนะคะปรากฏว่าไม่ฆ่านะคะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกันนะคะไม่ฆ่าแต่ว่าดึงเอาขนออกไปหมดเลยนะคะคราวนี้กระต่ายก็เจ็บใช่ไหมคะขนก็ล้นๆน่าเกลียดอย่างเงี้ยค่ะก็ขณะที่กำลังลำบากอยู่ตอนนั้นก็ปรากฏว่าพวกพี่ๆของโอคุนิวชิเดินทางมาคือตอนนั้นโอคุนิวชิยังยังไม่เดินทางมาถึงอะค่ะเพราะว่าแบกสัมภาระอยู่ล้าหลังใช่ไหมคะพวกพี่ๆมาถึงก่อนก็มาเจอกระต่ายแล้วก็ได้บอกกระต่ายเหมือนกับอยากจะแกล้งกระต่ายค่ะก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ไปแช่ตัวในน้ำทะเลสิแล้วเดี๋ยวก็จะหายดีซึ่งน้ำทะเลมันเค็มใช่ไหมคะคราวนี้พอกระต่ายไปแช่ปุ๊บก็เลยเหมือนกับ แผลนี่ก็คือแบบเจ็บปวดแสบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยตอนโอคุนินุชิมาเจอกระต่ายตัวนี้ก็เลยเห็นเป็นสภาพว่าตัวโกนๆแล้วก็เนื้อตัวแดงเถือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเป็นรอยถลอกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แดงๆนะคะโอคุนินุชิก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่ได้นะถ้าเผื่อจะไปแช่น้ำทะเลนี่มันเเจ้าจะไม่หายเราต้องไปแช่ในแม่น้ำก็คือล้างตัวในแม่น้ำให้สะอาดแล้วก็ไปคลุกตัวในผงเกสรดอกไม้เขาเรียกว่าดอกคามะหรืออะไรเนี่ยค่ะนะคะก็จะมีเกสรสีเหลืองเป็นสมุนไพรช่วยรักษาเจ้าได้นะคะคราวนี้กระต่ายก็เลยขอบใจนะคะก็คือไปทำตามนั้นแล้วก็ปรากฏว่าหายดีนะคะก็คือขนกลับมาฟูฟ่องงดงามเหมือนเดิมนะคะก็เลยกระต่ายก็เลย พูดทำนายบอกว่าเนี่ยเจ้าหญิงยางามิเนี่ยรับรองว่าจะต้องเลือกท่านเป็นคู่ครองคงไม่เลือกผู้พี่ๆของท่านหรอกเพราะผู้พี่ๆท่านมีจิตใจที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่าภายหลังก็เจ้าหญิงยางามิก็ได้เลือกเจ้าชายโอคุนินุชินี่จริงๆนะคะซึ่งตำนานตรงนี้ค่ะเขาบอกว่านะคะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงคุณสมบัติของเทพโอคุนินุชิเนี่ยค่ะว่าเป็นเทพแห่งการรักษาพยาบาล นะคะก็เลยให้มาพยาบาลกระต่ายเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็เพื่อสะท้อนถึงว่าเออเทพองค์นี้เป็นเทพแห่งการรักษาพยาบาลนะนะคะแล้วก็เทพกระต่ายเนี่ยค่ะเออเทพเออกระต่ายที่ว่าเขาบอกว่าเป็นเทพกระต่าย ซึ่งเออเออนับถือกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็เออเป็นเทพที่ว่าถูกส่งเจ้าหญิงยากามิถูกเออส่งกระต่ายตัวนี้มาเพื่อเป็นเหมือนกับสปายสายสืบอย่างเงี้ยค่ะว่ามามาดูว่าเป็นตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่มาขอแต่งงานด้วยอะค่ะซึ่งก็ในที่สุดก็เทพโอคุนินุชิก็ได้ถูกเลือกให้เป็นเจ้าบ่าวนะคะ ค่ะนะคะคราวนี้ก็ นะคะปรากฏว่าพอพวกพี่น้องของเทพโอคุนินุชิใช่ไหมคะพอรู้ว่าเออตัวเองนี่ไม่ได้เจ้าหญิงยางามิก็รู้สึกแค้นใจนะคะก็เลยคิดอยากจะสังหารเทพโอคุนินุชินะคะก็เลยเออคิดอุบายอะค่ะวางแผนให้บอกว่าเออเดี๋ยวเราจะไปล่าหมูป่ากันนะนะคะเออหมูป่าที่ว่าเนี่ยมันจะมีสีแดงนะเดี๋ยวพวกเราจะไล่มันลงมาจากเขาและเจ้านะก็คือสั่งน้องคือโอคุนินุจิว่าให้ไปรออยู่ตรงตีนเขานะถ้าเผื่อเกิดเห็นหมูป่าวิ่งลงมาเนี่ยหมูป่าสีแดงเจ้าก็ต้องรีบตะครุบมันไว้นะ อย่าให้มันหลุดไปไหนนะนะคะคราวนี้จริงๆแล้วคือพวกพี่พี่ของโอคุนินุชิไม่ได้ไล่หมูป่าหรอกค่ะแต่ว่าไปเอาก้อนหินนะคะซึ่งเผาเป็นเผาใช้ไฟเผาจนเป็นสีแดงนะคะเสร็จแล้วก็ผลักกลิ้งลงมานะคะแต่ว่ามันดูไกลๆก็จะดูคล้ายๆหมูป่าวิ่งลงมาจากบนภูเขาคือทำทำหินให้มันคล้ายๆกับเป็นรูปหมูป่าค่ะแล้วก็เผาไฟแดงแล้วก็กลิ้งลงมานะคะนี้โอคุนิโอคุนินุชิไม่รู้นะคะก็เลย ไปตะครุบแล้วก็ปรากฏว่าก็เลยเสียชีวิตไปคือถูกไฟคลอกตายนะคะ นะคะคราวนี้ก็ปรากฏว่านะคะแม่ของมารดาของเทพโอคุนินุชิก็เสียใจใช่ไหมคะก็เลยขึ้นไปขอร้องเทพสวรรค์นะคะบอกว่าให้ช่วยชุบชีวิตลูกชายฉันหน่อย นะคะคราวนี้ก็เทพเทพสวรรค์นะคะก็เลย ส่งเทพหญิงสององค์ลงมานะคะวิธีการเขาบอกว่าวิธีชุบชีวิตนะคะก็ดูไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะเขาบอกว่าเอาน้ำนมแม่มานะคะแล้วก็เอาเปลือกหอยมาบดแล้วก็ผสมกับน้ำนมแม่แล้วก็ทาตัวโอคุนินุชิ นะเสร็จแล้วก็ ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาเนี่ยค่ะนะคะก็พิธีกรรมง่ายๆแค่นี้เองนะคะฟังดูตรงนี้นะคะเขาว่าเอออาจจะเน้นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำนมแม่อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็ผสมกับเปลือกหอยเอามาบดเป็นผงแล้วก็มาผสมแล้วก็ทาตัวเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเออแหมเหมือนกับว่าเออโอคุนินุชินี่สามารถฟื้นคืนชีวิตได้ก็คือสะท้อนถึงการเป็นเทพแห่งการรักษาพยาบาลของเขาเหมือนกันตำนานของส่วนนี้ค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับการชุบชีวิตหรืออะไรอะค่ะนะคะก็เลยให้มีอะไรที่มันเกี่ยวกับการชุบชีวิตนี่อยู่ในตำนานของเทพองค์นี้นะคะ ค่ะคราวนี้พอหลังจากชุบชีวิตมาได้แล้วก็พวกพี่ๆเห็นก็เลยหลอกล่อใช้วิธีใหม่ค่ะนะคะหลอกให้เทพเทพโอคุนินุชิค่ะไปอยู่ในรอยแยกของกิ่งไม้นะคะคือ ผ่ากิ่งไม้แต่ว่าผ่าไม่สุดนะคะแล้วก็ง้างเอาไว้เสร็จแล้วก็ล่อโอคุโอคุนินุชิมาแล้วก็ให้ไปอยู่ตรงระหว่างรอยแยกนั้นแล้วก็ประกบอะค่ะเหมือนกับตอนแรกแยกไว้ใช่ไหมคะแล้วพอมาปุ๊บก็เด้งกลับอะค่ะมันก็หนีบเทพโอคุนินุชิตายอีกแล้วนะคะสงสังเกตว่ามันจะตายแบบค่อนข้างโหดร้ายทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะแบบโดนไฟร้อนๆเผาหรือว่าโดนอะไรคะรอยแยกของไม้หนีบหนีบตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะคราวนี้ก็ปรากฏว่าเออมารดาก็ชุบชีวิตใช้วิธีเดิมอะค่ะนะคะก็ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะคะคราวนี้พอชุบชีวิตรอบสองแล้วก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวพอหลังจากนี้พอ ชุบชีวิตใหม่เดี๋ยวเจ้าก็ต้องถูกฆ่าอีกแล้วก็ชุบชีวิตใหม่อีกมันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะจะทำยังไงดีก็เลยบอกให้โอคุนินุชิว่าหนีไปพึ่งเทพซูซานโอโอะนะคะเทพซูซานโอโอะที่เมื่อกี้ที่ว่าปราบงูยักษ์แปดหัวค่ะนะคะเจ้าจงไปหาเทพซูซานโอโอะให้เขาคุ้มครองดีกว่าเจ้าจงเดินทางไปเมืองอิซุโมะนะคะแล้วก็ไปหาเทพซูซานโอโอะซะเพราะว่าคงจะมีแต่เทพซูซานโอโอะเนี่ยแหละที่จะคุ้มครองเจ้าได้นะคะคราวนี้ก็นะคะ เทพโอคุนินุชินะคะก็เลยเดินทางนะคะเดินทางไป ที่เมืองอิซุโมะนะคะคราวนี้ตอนเดินทางไปเมืองอิซุโมะก็ได้เจอกับธิดาของเทพซูซานโอะคือเจ้าหญิงซูเซริอะค่ะนะคะแล้วก็สองคนก็ตกหลุมรักกันนะคะซูเซริก็เลยพาโอคุนินุชินะคะนะคะไปเจอกับ บิดาตัวเองพ่อตัวเองใช่ไหมคะคือไปเจอเทพซูซานโอะค่ะซูซานโอะก็อ้าวคนนี้นี่จะมาเป็นลูกเขยฉันเหรอนะคะต้องทดสอบก่อนดูว่ามีคุณสมบัติพอไหมนะคะก็เลยทำวิธีแรกก็คือให้ไปทดสอบความกล้าค่ะให้โอคุนินุชิไปอยู่ในห้องที่มีงูเต็มไปหมดเลยนะคะดูว่าจะกล้าหรือเปล่านะคะก็ปรากฏว่าเออนะคะจริงๆโอคุนินุชิก็กลัวค่ะนะคะแต่ว่าซูเซรินะคะก็เลยเอ่อเอาผ้าวิเศษซึ่งเขาว่าเป็นผ้าที่สามารถไล่งูได้อะค่ะก็เอาแอบยื่นให้โอคุนินุชินะคะโอโอคุนินุชิก็เลยใช้ผ้าเนี่ยโบกโบกไปงูก็แบบเลื้อยไปไปที่อื่นคืออยู่ในห้องที่มีว่าเอ่อนินิงิเนี่ยเลือกคนพี่ ก็คนบนโลกเนี่ยนะคะหรือเชื้อสายแห่งเทพนะคะนะคะเชื้อสายแห่งจักร